สวัสดีครับ พบกับเราช่วงเช้าๆนะครับ เรากำลังจะพา บัวบานออกเดินเล่น เมื่อเช้าให้กล้วยเนี่ยไม่ไม่กินกล้วยนะ แปลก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  โอ้ชื่น ชื่นใจ ก็จะพาโนมาด้วยนะแต่ว่า รอก่อน อืม ดาก ไปเป็นแก๊งเลยฮะไปเป็นแก๊ง ขาใหญ่ขาใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก หก หกเชือกไอ้หกตัว ที่ตัวเดินสบายใจเดี๋ยวออก โอ้โห ไอ้ ไอ้เวลาลงแบบงงๆตึมเลยวะ โอ้เตะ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 
เบรกไม่อยู่นะเสือ ออกเลยรถไม่แรง
เตะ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 
ไปยางแบบไหน
ยางไม่แบนเหรอ มันยางแข็ง หัวหัวหัวไปทางนี้เลย ไปทางนั้นม้า ตีกันอีก หาแป๊บซี่ครับก็เลยแวะทางนี้ ทางนี้ดีกว่าหมาไม่หมาไม่ตีกัน เฮ้ย
มามานี่มา มามัม มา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 
เฮ้ย
ซอรี่ซอรี่ มาน้อย เฮ้ยมีช้างผูกอยู่หน้าบ้านด้วยดูดิ
นี่อันนี้คือบ้านของไอ้นี่นะฮะอะไรนะเออหรือ นี่ครับบ้านของเออหรือ นี่เออหรือบ้านเขาจริงๆอยู่นี่นะ เฮ้ยนี่ไง อ้าว แป๊บซี่หายไปไหน
ออกงานบ้าง
โอ้ได้ไงแป๊บซี่อยู่นู่น
แล้วเดินสะบัดสะบัดเสวียงมาก
ใครบัว
กลัว
นี่มันเป็นรถประจำตำแหน่งคุณไปแล้วใช่ไหม
ตำแหน่งอะไร
อืม
คุณให้ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์บัว
เป็นพวกเดียวกันเลยนะ
ไหน
เป็นพวกเดียวกันผมเลย
พวก พวกกวนบัว
น้อย
บอกเขาว่า ได้อยู่เบ้งหรอกบอกเขา สร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะบอกเขา สีดอเขายืนถูอยู่ หน้าหน้าเขาย่างไปเดี๋ยววะ โอเคโอเค เฮ้ยเพรุ่นวะ ว่าจะไปหาพอดีเลยวะ โซ่โซ่โซ่ มานี่ เขาจะไปไหนกัน ผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าใส่มาผู้ว่าใส่อีก เพรุ่น เพตาลุนจะขี่ทองใบไปไหนครับเออไม่ต้อง แป๊บซี่แป๊บซี่
คันวัดได้โม่กับโม่เย่าเนี่ย
เออ ไปแซ่นะคัน ฮะ ผมเวียนเนี่ย นี่ แกบนให้ผู้ใด อ๋อ ไปแก้บนไปแก้บน โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไปเตะรถเพรุ่น รถรถสีห้าง ลิง อืมลิงกันนะ โอ้ถ้าท่านให้ทิปเพรุ่นเลยมา วัดเอฟซีให้ทิปเพรุ่นแบบโอ้ อุตส่าห์ อุตส่าห์มันใส่หน้ากากอย่างดีเลย
เจ้าเล่นเฮ้ย
อะไร เศร้าเลยเลย ที่แป๊บซี่จะไปแก้บนนะครับ ไป ชื่อหมูชื่ออ้วน ไม่ใช่อ้วนคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ลูกเขาชื่ออ้วนโอ้ยบัวบักเหียงมา จะไป ไปแก้บน สองเชือก
สาม
หายโทรศัพท์
สี่เก้าบัว
<laughs> ไอ้หัว
ไป
เออไปก็ไปเอา เออ
ไปแล้วมันได้เนาะ
ท้องใบดิท้องใบไปบ่
ไป
เนาะ ไป
ไปได้คน
นี่นี่นี่เด้นี่เด้
ท้องใบไปได้คนท้องใบนะ
ต้องไปพอไปมัน บ่มีงาน เนาะบัว
มี ไปนั่นน้ำดอกตนาดนั่นก็ตนาดไปน้ำ ไปก็ไม่รู้
หืม
ไปวงเวียนนี่ หัวจับดีเด้อหัว แต่เพลงรุ่นเราสิพาแลนอีกเด้ ก่อนแล้วก็ต้องหัวเราะเด้
มื่อนั้นผมอยู่ก็ไม่รุ่นเลย อ่าอ่า จักรปอกระทายยังวะให้ผมฟดอยู่ผู้เดียว
เฮาบ่ได้พาแลน
เออ
ก็แลนคนเดียวเนาะ
เหลือคนเดียว
แล้วบอกว่าสร้างหายอยู่นี่
แนมมาทางพี่แนมมาพี่เอ้าบัวไปใส่แนมไปเห็น
ไอ้ไอ้ รถ
ไปแล้ว
คันนี้รถตะลุนใช่ไหมเดี๋ยวพังเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ให้วะ
ดูอยู่สถานการณ์ไม่ใช่ครับผม
แม่นเลยรถเล่าแม่นหรอวะ
รถน่าจะพ้นครับผม
เอ้า
ไปไหนไปนู่นเหรอ
ไปวงเวียน
บัวจะไปด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
เดินประกำ
บัว บัวจะไปด้วย
เป็นไง
บัวจะไป สร้างคอนเทนต์ด้วย
เราซาเล้งไหมเรา
มีสกูตเตอร์ให้พี่ฟ้าว่ะคันหนึ่ง
ก็ว่าไปซาเล้งดีกว่านะเพราะว่า
อ๋อ
วิ่งตามเต็มเลย
ซาเล้งคันไหน
โอ้ย
ซาเล้งข้างหน้าไง
แล้วแล้วแล้วใครจะขี่
คุณขี่
แล้วใครจะถ่าย
ก็ขี่ก็ได้คุณถ่าย
คุณขี่ได้เหรอ
ก็ขี่ได้
งั้นกุญแจมันอยู่ในกระเป๋าสีดำอะผ้าไหมอะ
โอ้ย
กุญแจอยู่ในกระเป๋าสีดำข้างหลัง
เออ
อย่าไปเตะพยรุ่นโอ้
เออ เออ
ไอ้น้อย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าจับข่อยเห็นยังวะ
เอออ้อนคนนั้นแหละบอกว่าขอติ๊บด้วยขอติ๊บด้วย
คาติบด้วย
เออคนนั้นแหละตังค์เยอะ
หนีกัน เฮ้ยต้องเอาเอาชุดได้ไหม ให้ปีดขี่มาก็ได้ให้ปีดขี่มาให้ก็ได้ไหม
เออใส่ชุดก็ดีคือกัน
เอาชุด
เวลาเฮาออกเส้นนี่มันสิได้เด่นนะ
ชุดชุดอะไรดี เฮ้ย
อย่าลืมแต่ใส่นั่นน้ำผึ้งเด้อพยรุ่น
เอาชุดอะไรง่ายดี คิดว่า
เข้าใจบ่
ฮาโซ
กูจะเอาหยังใส่นำ
โซเอาชุดอะไรง่ายดี เสียงมอเตอร์ไม่หรอก เฮ้ยสร้างคนติดอ่ะนะ
เตะกูเด้อ
อ๋อเสียง ผ้าเบรกผ้าเบรกไม่เป็นไรหิวเลย เอ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาซ่า ไหน ไหนมานี่มานะ
ไอ้เอ้ยไอ้ดู โอ้ยเจ็บขาเลย แล้วใครคนคนไหนเส้นนี่เจ้าบ่
จักเขาสิให้ไปเซ็นดอก
อืม
จำหำเบิ่ง
ครับ
จำหำแน่
บอกว่าเดี๋ยวจะใส่งานเป็นกรมพยาท่องใบอยู่เด้อ
เดี๋ยวเรียกไวรัส
พยาท่องใบไม่เคยใส่งาน
เดี๋ยวเรียกไวรัสไปหน่อย
ไหนไม่ไร กลัวเหรอ
สามตัวตัวแดง มาไป เมื่อทีเป็นเป็นลอยไปหรอสองลอย
ใส่ยากไหมอะ
ก็มันเป็นมือสองมัน
เอาไปดิ โอเคเดี๋ยวจับจับจับหมาก่อนนะครับ ไปไหน
โอ้ยมึงหนีแน่เถอะโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs> ซิเต้ได้
ผมมันเสียวได้
โอเคนะสวัสดีครับ